สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้นะคะมาพบกับครูแป๋วในติวเข้มเติมเต็มความรู้ EP 7 นะคะ รายวิชาศิลปศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นนะคะ สัปดาห์นี้เราจะยังอยู่ในเรื่องของนาฏศิลป์ไทยนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับ เรื่องของนาฏศิลป์ไทยเช่นเดียวกันนะคะ ไป4เรื่องนะคะ เราติวเข้มกันไป4เรื่อง สัปดาห์นี้เราก็จะมาติวกันอีก5เรื่องนะคะ เริ่มตั้งแต่ นาฏยศัพท์นะคะ คุณค่าของนาฏศิลป์ไทย รำวงมาตรฐาน การนำท่ารำมาตรฐานไปประยุกต์ใช้ประกอบเพลงอื่นๆ และการอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยค่ะ ถ้านักศึกษาคนไหนที่กำลังดูอยู่หรือว่า ทำข้อสอบนะคะ นักศึกษาสามารถกดลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะคะ เข้าไปทำข้อสอบได้เลย สัปดาห์นี้เราจะมี ประมาณ 12 ข้อนะคะเราเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 นาฏยศัพท์หมายความว่าอย่างไรกอไก่ ชื่อของการแสดงชนิดหนึ่ง ขอไข่เป็นศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับเครื่องดนตรี คอควายเป็นศัพท์ที่ใช้เกี่ยวกับท่ารำ งองูการใช้ศัพท์เฉพาะของนาฏศิลป์นักศึกษามาดูนะคะ นาฏยศัพท์ นาฏยะแปลว่าอะไร นาฏยะก็คือนาฏศิลป์ใช่ไหมคะ และศัพท์ก็คือคำศัพท์ เพราะฉะนั้นนาฏยะบวกกับศัพท์เป็นอะไรคะ คำศัพท์เฉพาะของนาฏศิลป์หรือเป็นคำศัพท์ของนาฏศิลป์ เพราะฉะนั้นข้อไหนตอบถูกคะ ทำไปพร้อมกันเลยก็ได้นะคะ งองูนะคะ นาฏยศัพท์คือการใช้ศัพท์เฉพาะของนาฏศิลป์ เราจะมีศัพท์เฉพาะเป็นคำศัพท์ เป็นท่าทาง เป็นภาษาท่าทางเนี่ย เราจะมีเป็นคำศัพท์เฉพาะของนาฏศิลป์ไทยนะคะ ต่อไปข้อ2ค่ะ ข้อใดเป็นเหตุผลสำคัญที่สุดในการประดิษฐ์ภาษาท่าขึ้นมา ภาษาท่านาฏศิลป์เนี่ยก็ถือเป็นการแสดงนะคะ เป็นศิลปะการแสดงชนิดหนึ่ง ที่เวลาเราแสดงปุ๊บเนี่ย บางเพลงหรือบางการแสดงเนี่ย เราจะไม่มีคำพูดใช่ไหมคะ เราจะไม่มีเสียงพูด จะไม่มีการพากย์นะคะ จะมีเฉพาะดนตรีประกอบแล้วก็มีท่ารำ เพราะฉะนั้นเนี่ย การผลิตภาษาท่าขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันใช้เป็นเหตุผลสำคัญ เรื่องใดนะคะกอไก่เป็นการ เพื่อฝึกฝีมือ ก็คือเหตุผลสำคัญในการประดิษฐ์ภาษาท่าเนี่ยมีอะไรนะคะขอไข่เพื่อให้สอดคล้องกับดนตรี คอควายเพื่อเป็นที่พอใจของผู้แสดง งองูเพื่อสื่อความหมายให้ผู้ชมเข้าใจและพึงพอใจการ ภาษาท่าทางสมมุติว่าเวลาเราคุยกันสองคน เวลาเราพูดเนี่ยใช่ไหมภาษาท่ามันออกได้ทั้งวัจนะภาษาและอวัจนะภาษาอย่างที่ครูบอกไปแล้วสัปดาห์ที่แล้วอวัจนะภาษาคืออะไรคือท่าทาง แทนคำพูดของเราไม่ว่าจะเป็น เวลาเราพูดเราโกรธเรารู้สึกยังไงหน้าตาเป็นยังไงนะคะเวลาเราหัวเราะหรือมีความสุขเราหัวเราะเรายิ้มหน้าตาเป็นยังไงอันนั้นก็คือภาษาท่าหรือว่ามือแขนจะต้องเอาวางไว้ตรงไหนเวลามีความสุขทำยังไงนั่นคือภาษาท่าทางศิลปะการแสดงนาฏศิลป์ก็เช่นเดียวกันหรือการแสดงละครการแสดงหนังเนี่ยผู้แสดงนะคะผู้แสดงหรือเป็นดาราไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอกนะคะหรือตัวประกอบต่างๆเวลาเขาแสดงหนังแสดงละครเนี่ยเขาก็จะมี เขาจะออกใช่ไหมเขาจะออกภาษาท่าทางเขาจะออกสื่อความหมายว่าตอนนี้ตัวแสดงนั้นรู้สึกอย่างไรใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้จะตอบข้อไหนคะ งองูนะคะการประดิษฐ์ภาษาท่าขึ้นมาเพื่อสื่อความหมายให้ผู้ชมคนที่ชมเราแสดงเนี่ยได้เข้าใจและก็พึงพอใจว่าโอ้ตัวพระคนนี้แสดงดีมากเลยตัวนางคนนี้แสดงได้ถึงอารมณ์มากๆอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ ต่อไปข้อ3ภาษาท่า มีประโยชน์อย่างไร มีประโยชน์อย่างไรคะกอไก่ให้ทำให้การแสดงสนุกสนานขึ้นขอไข่ผู้ชมสามารถเลียนแบบการแสดงคอควายผู้แสดงรู้ว่าตนจะพูดอะไรงองูผู้ชมเข้าใจความรู้สึกของผู้แสดง เมื่อกี้ครูว่าไงนะบอกว่าเวลาพระเอกนางเอกเนี่ยแสดงละครแสดงหนังใช่ไหมคะ เขาก็ต้องแสดงไปตามบทบาทถ้าสมมุติว่าตัวแสดงนั้นน่ะ เข้าถึงบทบาทก็จะทำให้ผู้ชมเนี่ย ผู้ชมเขาเข้าใจเลยนะว่าตัวพระตัวนางนั้นรู้สึกอย่างไรเวลาเราแสดงปุ๊บแสดงดีจังเลยดูแล้วแบบมีความสุขมากพระเอกนางเอกแสดงดีมากให้ความรู้สึกดีโกรธก็คือโกรธ ดีใจก็คือดีใจประมาณนี้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบไหนถูกคะ ทำให้ผู้ชมเข้าใจความรู้สึกของผู้แสดงนั่นเองนะคะต่อไปข้อที่4กริยาภาษาท่า กิริยาภาษาท่าในข้อใด ที่สื่อให้ทราบว่า ฉันหรือตัวเรา นะคะกอไก่ เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าถ้ากิริยาภาษาท่าเนี่ยเวลาพูดเนี่ยเวลาครูพูดอยู่ใช่ไหมครูก็มีมือไม้ใช่ไหมแต่ทีนี้ถ้าเป็นนาฏศิลป์เขาก็จะใช้มือใช่ไหมคะจีบตั้งวงถูกไหม ทีเนี้ยเขาถามว่าอันไหนที่สื่อที่ นาฏศิลป์เนี่ยศิลปะการแสดงนาฏศิลป์เนี่ยเขาสื่อว่าถ้าเขาบอกว่าเนี่ยคือตัวฉันนี่คือตัวเราเขาจะทำท่าทางหรือกิริยาแบบไหนนะคะกอไก่เขาบอกว่าจีบมือซ้าย จีบมือซ้าย หักข้อมือก็หาลำตัวใช่ไหมคะวางมืออยู่ระดับอกแบบนี้นักศึกษาก็เห็นนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ปกติแล้วก็จะทำอย่างนี้ใช่ไหมคะ อย่างนี้ไหม อันนี้แปลว่าอะไรใช่ฉันหรือตัวเราไหมนะคะขอไข่จีบมือขวา จีบมือขวา หักข้อมือเข้าหาลำตัว วางมืออยู่ระดับอก อย่างนี้ใช่ไหม หรือคอควายจีบมือซ้ายหักข้อมือเข้ายืดแขนให้สุดระดับไหล่ อันนี้ใช่ไหม หรืององูจีบมือขวา หักข้อมือยืดแขนตั้งวงล่างอย่างนี้ไหมอันนี้คือตัวฉันไหมนักศึกษาคิดว่าข้อไหนคะ แบบนี้ไหม ตัวฉันเคยเห็นตัวนาง รามเกียรติ์ไหมเวลาเขาแสดงอันว่าตัวเราประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบข้อไหนถูกคะ ต้องแบบนี้แปลว่าตัวฉันหรือตัวเรานั่นเองนะคะต่อไปข้อที่5สิ่งที่เป็นหัวใจหลักของศิลปะการแสดงนะคะประเภทเต้นหรือรำนั้นคือข้อใด กอไก่ท่ารำขอไข่จังหวะ คอควายสีหน้างองูเสื้อผ้า จริงๆเวลาอ่านคำตอบแล้วเนี่ยครูคิดว่าทุกอย่างสำคัญหมดไม่ว่าจะเป็นภาษาท่าทางหรือสีหน้าในการแสดงถูกไหมคะแต่ก็ถามว่าหัวใจหลัก หัวใจสำคัญในศิลปะการแสดงเนี่ย การรำเนี่ย ของการรำนะอย่าเข้าใจผิดนะคะหัวใจหลักของศิลปะการแสดงประเภทรำเนี่ย มันเป็นอะไรนะคะถ้าสมมุติว่านักศึกษา ไปแสดงเต้น ไปแสดงเต้นรำใช่ไหมถ้าสมมุติเราเต้นไปแล้วเนี่ยพอเต้นไปแล้วมันผิดจังหวะ มันจะเต้นได้ไหมมันเต้นไม่ได้นะเพราะมันผิดจังหวะมันจะคล่อมจังหวะมันจะทำให้การเต้นของเราเนี่ยไม่สมบูรณ์แบบแล้วก็ไม่ดีถูกไหมเพราะฉะนั้นหัวใจหลักสำคัญคืออะไรคะ จังหวะ เต้นต้องเต้นให้ถูกจังหวะนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราเต้นหรือว่าร้องเพลงก็แล้วแต่ร้องเพลงยังต้องร้องให้ถูกจังหวะคล่อมจังหวะมันก็ไม่ได้ถูกไหมคะมันก็ไม่ใช่การร้องเพลงที่ดี นะคะ ข้อต่อไปค่ะ ธรรมชาติเอื้อให้มนุษย์ใช้ร่างกายประกอบการเล่าเรื่อง เพื่อให้การเล่าเรื่องสนุกสนานเป็นความหมายของคุณค่านาฏศิลป์ตามข้อใดนะคะ ธรรมชาติเราเนี่ยเอื้อให้กับการเล่าเรื่องเนี่ยการเล่าเรื่องเนี่ย ใช้ภาษาร่างกายเนี่ยเวลาครูพูดครูก็ใช้มือใช้สีหน้าท่าทางภาษาร่างกายเนี่ยเพื่อจะ พูดให้นักศึกษาเข้าใจบางทีถ้าครูยืนเฉยๆนิ่งๆแล้วพูดบางทีมันก็ไม่น่าสนใจฟังไปมันก็จะง่วงนอนถูกไหมมันก็จะมีการใช้มือไม้คือการเล่าคืออะไรคะการเล่าพูดให้เธอฟังพูดให้ฉันฟังเป็นอะไรคะ เป็นคุณค่าทางด้านงานพิธีกรรมไหมเป็นคุณค่าด้านการสื่อสารไหมเป็นคุณค่าด้านการออกกำลังกายไหมหรือเป็นคุณค่าด้านการอนุรักษ์และการเผยแพร่การเล่าเรื่อง อ่านคำถามแล้วมาวิเคราะห์คำถามก่อนที่จะหาคำตอบนะคะการเล่าก็คือการสื่อสารนั่นเองไม่ได้ยากเลยนะคะถ้าสมมุติว่าเวลาเราอ่านจบข้อสอบปุ๊บเนี่ยแล้วเราวิเคราะห์คำถามนะคะ คำตอบมันจะอยู่ในนั้นอยู่แล้ว นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้คือการเล่าก็คือการสื่อสารนั่นเองคุณค่าด้านการสื่อสารนะคะ ต่อไปข้อ7ค่ะรำวงมีกำเนิดมาจากการรำชนิดใดกอไก่รำอวยพรขอไข่รำพื้นบ้านคอควายรำโทนงองูรำแม่บท รำวงนะคะมีกำเนิดมาจากการรำชนิดใดทีนี้เรามาดู รำวงรำวงก็คือการรำเป็นวง ใช่ไหมก็คือเขาเรียกว่ารำวงเพราะที่เขาเรียกว่ารำวงเพราะว่าเวลารำเนี่ยเขาเรียกว่ารำเป็นวงเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ยเขาจะมีการรำเพื่อที่แบบสมัยโบราณนะคะเขาจะมีเอาครกกระเดื่องมาวางไว้ตรงกลางนะคะเอาครกกระเดื่องมาวางไว้ตรงกลางเสร็จปุ๊บเขาก็จะจับคู่กัน จับคู่กันชาวบ้านจับคู่ผู้หญิงกับผู้ชายก็เล่นรำวงกันไปอันเนี้ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกว่ารำโทน รำโทนคืออะไรรำโทนก็คือการที่ชาวบ้านเนี่ยเขาเว้นว่างจากการทำงานนะคะ เมื่อก่อนประเทศไทยเราเป็นอาชีพเกษตรกรรมเนาะ พอเสร็จปุ๊บเราเว้นว่างจากการทำไร่ทำนานะคะเราก็จะมาร้องรำทำเพลงกันโดยมี เครื่องดนตรี ที่ใช้ในการรำเนี่ยคือโทน เราก็เลยเรียกการรำว่ารำโทนนะคะไม่ได้มีแบบแผนอะไรก็คือรำไปเรื่อยๆนะคะรำไปเรื่อยๆเพื่อ ความสนุกสนานเท่านั้นเองนะคะไม่ได้เน้นว่าต้องแต่งกายยังไงไม่ได้เน้นว่าต้องเพลงอะไรหรือว่าต้องท่ารำแบบไหนก็คือชาวบ้านเขาก็สนุกสนานกันไปนะคะพอต่อมาเนี่ยมันได้รับความนิยมมันได้รับความนิยมเพราะความสนุกสนานนะคะครื้นเครงทำให้เกิดความสามัคคีกันในหมู่ชาวบ้านใช่ไหมคะ กรมศิลปากรเขาเห็นว่าอันนี้มันเป็นประเพณี ของไทยที่มันได้รับ การยอมรับเนาะแล้วก็ได้รับ ประโยชน์ กรมศิลปากรเขาก็เลยกำหนดท่ารำเนี่ยจากรำโทนมาเนี่ยกลายเป็นรำวงเฉยๆเขาก็จากรำโทนก็เป็นรำวงกำหนดขึ้นมา พอกำหนดเป็นรำวงใช่ไหมคะเขาก็จะมีเพลงให้กรมศิลปากรเขาก็จะผลิตเพลงขึ้นมา4เพลง และแต่ละเพลงก็มีท่ารำ4ท่า นะคะ มีท่าสี่ท่าคือสอดสร้อยมาลาชักแป้งผัดหน้าแขกเต้าเข้ารังนะคะแล้วก็รำสาย แล้วก็เพลงเนี่ยก็มี4เพลงเหมือนกันอันนี้ช่วงแรกๆนะคะก็จะมีงามแสงเดือนชาวไทยรำมาซิมารำแล้วก็คืนเดือนหงายนะคะ ดูเห็นไหมคะรำโทน นี่ รำโทนก็จะมีเครื่องดนตรีที่เป็นโทนนะคะเป็นเครื่องดนตรี หลักเป็นเครื่องดนตรีหลักที่ เวลาเขาร้องเขาก็ใช้กลองโทนใช่ไหมเป็น เนี่ยเป็นกลองชนิดหนึ่งเป็นกลองโทนเขาก็เรียกว่า รำโทนก็จะมีชาวบ้านเห็นไหมคะชาวบ้านเขาก็จะออกมาละเล่นกันเป็นพิธีกรรมสนุกสนานครื้นเครงก็จะแต่งตัวสวยงามออกมาใครอยากแต่งแบบไหนก็แต่งใครอยากรำแบบไหนก็รำเพียงแต่ว่าเขาก็จะรำเป็นวงมีครกกระเดื่องวางตรงกลางใช่ไหมคะก็จะมีคนร้องมีเซตคนร้องใช่ไหมคะแล้วก็มีเซตคนรำก็จะสนุกสนานกันไปพอจากรำโทนเสร็จปุ๊บก็กลายเป็นรำวงรำวงอันเนี้ยได้รับการ ยอมรับจากกรมศิลปากรนะคะว่า เป็นศิลปะการแสดงของไทยชนิดหนึ่งนะคะที่สามารถเอามาเป็น ศิลปะวัฒนธรรมของไทยได้นะคะรำวงก็จะ คล้ายๆกับรำโทนเพียงแต่ว่าเขาก็จะกำหนดเพลงอย่างที่ครูบอกมาแล้วเมื่อกี้นะคะมีเพลงมีท่ารำที่เป็นแบบแผน มากกว่ารำโทนนะคะเสร็จปุ๊บพอรำวงเสร็จปุ๊บยังไงต่อคะ มันยังไม่พอคิดว่ารำวงเนี่ยมันก็ยังไม่สวยงามพอที่จะเป็นศิลปะการแสดงประจำชาติของไทยได้เขาก็กำหนดขึ้นมาใหม่เป็น รำวงมาตรฐาน จากรำโทนเป็นรำวงแล้วก็รำวงมาตรฐานรำวงมาตรฐานคืออะไรคือศิลปะการแสดงชนิดหนึ่งที่ มีแบบแผน ท่ารำประณีตงดงาม ตอนรำโทนก็ใครใครรำแบบไหนก็รำใครอยากเต้นแบบไหนก็เต้นเพลงอะไรก็ได้ใช่ไหมคะพอรำวงปุ๊บก็จะมีเพลงกำหนดมาละประมาณ4เพลงแล้วก็ท่ารำอีก4ท่าแต่เป็นรำวงมาตรฐาน ทีนี้พอมาเป็นรำวงมาตรฐานเขาก็จะมีกำหนดเลยมีกี่เพลงมีท่ารำกี่ท่าในแต่ละเพลงเนี่ยใช้ท่ารำอะไรและการแต่งกายแบบไหน มาดูกันนะคะอันนี้ก็คือเป็นรำวงมาตรฐานเนี่ยก็คือกรมศิลปากรก็กำหนดให้นะคะว่า มีวิธีการเต้นการรำการร้องแล้วก็แบบไหนเป็นเพลงอะไรมาดูกันนะคะ เพลงรำวงมาตรฐาน มีทั้งหมด10เพลงเมื่อกี้รำวงใช่ไหมคะรำวงมี4เพลง รำวงถ้าเป็นรำวงมาตรฐานจะมี10เพลงนักศึกษาดูนะคะเพลงงามแสงเดือน เพลงชาวไทยเพลงรำมาซิมารำเพลงคืนเดือนหงายเพลงดวงจันทร์วันเพ็ญเพลงดอกไม้ของชาติเพลงหญิงไทยใจงาม เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้าเพลงยอดชายใจหาญและเพลงบูชานักรบครูว่านักศึกษาจะต้องเคยได้ยิน สักเพลงอยู่ในเนี้ย นะงามแสงเดือนเคยได้ยินไหมเป็นเพลงที่ เกิดมาก็ต้องได้ยินแล้วอะใช่ไหมคะ เกิดมาก็ต้องได้ยินแล้วว่าอ๋ออันนี้เป็นเพลงของรำวงมาตรฐานนะจะมี10เพลงนี้นะคะแล้วก็แต่ละเพลงมีท่าประกอบอะไร เขาจะมีให้เลย ครูยกตัวอย่างมา5เพลงแล้วกันนะคะเพลงงามแสงเดือนใช้ท่าอะไรเพลงงามแสงเดือนใช้ท่ารำสอดสร้อยมาลานะคะเพลงชาวไทยใช้ท่ารำชักแป้งผัดหน้านะคะเพลงรำมาซิมารำใช้ท่ารำสายนะคะเพลงคืนเดือนหงายใช้ท่ารำสอดสร้อยมาลาแปลงและเพลงดวงจันทร์วันเพ็ญใช้ท่าแขกเต้าเข้ารังแล้วก็ท่าผาลาเพียงไหลนะคะอันนี้ถ้านักศึกษาอยากจะรู้ว่าแต่ละท่ารำเนี่ยมันรำกันยังไงนะคะหรือต้องรำแบบไหนสามารถเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตได้มีเยอะแยะมากมายนะคะว่า ถ้าจะเรียนเอาแบบถูกต้องก็ต้องไปเรียนมหาวิทยาลัยใช่ไหมคะที่ครูบอกไปสัปดาห์ที่แล้วว่ากรมศิลปากรเขาก็จะมีมหาวิทยาลัยสำหรับสอนนาฏศิลป์แต่หรือว่าใครอยากรู้เฉยๆว่าไอ้ท่ารำสอดสร้อยมาลาเนี่ยมันต้องรำยังไงนะคะก็สามารถเข้าไปดูได้ใน YouTube หรือว่าในอินเทอร์เน็ตนะคะเพราะฉะนั้น ข้อ 7 ตอบได้หรือยังคะ รำวงมีกำเนิดมาจากการรำชนิดไหนคะ รำโทน ต่อไปข้อ 8 ข้อใดเป็นสาเหตุของการพัฒนาจากการเล่นรำโทนเป็นรำวงมาตรฐาน กอไก่ท่ารำไม่ประณีตงดงามขอไข่ท่ารำไม่สนองตอบความต้องการคอควายท่ารำยุ่งยากเกินไปหรืององูท่ารำง่ายเกินไปเมื่อกี้ครูบอกไปแล้วใช่ไหมจากรำโทนเป็นรำวงมาตรฐานเนี่ยเพราะอะไรคะเพราะว่ารำโทนมันมีท่ารำที่ใครอยากจะรำแบบไหนก็รำใครอยากจะเต้นแบบไหนก็เต้นใช่ไหมมันก็ยังไม่มีมาตรฐานตายตัวหรือว่ามันก็ยังไม่สวยอ่ะ พอกำหนดเป็นรำวงมาตรฐานปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีท่าเลยว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนั้น ต้องจีบมือหรือต้องวางมือยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นข้อไหนถูกต้องคะ รำโทนเนี่ยถ้ารำไม่ประณีตงดงามมันไม่สวยก็เลยจะเปลี่ยนจากรำโทนเป็นรำวงมาตรฐานเนี่ยคิดแบบแผนท่ารำขึ้นมาคิดเพลงขึ้นมาคิดการแต่งกายขึ้นมานะคะ ต่อไปค่ะ ครู ไม่เร็วไปเนาะถ้าเร็วไปก็แจ้งได้นะคะ ต่อไปข้อ 9 ค่ะเครื่องดนตรีชนิดใดที่ใช้ในการเล่นรำโทน เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วใช่ไหมคะ เครื่องดนตรีที่ใช้ในการเล่นรำโทน กอไก่ชิงฉาบกรับ ขอไข่ชิงกรับโมงคอควายชิงโทนกรับ และงองูฉาบกรับโมง บางคนบอกจำไม่ได้แล้วจำได้แค่โทนอย่างเดียวอะดูซิข้อไหนมีโทน คอควาย จำได้โทนอย่างเดียวก็ตอบเป็นคอควายเลยถูกไหมคะถูกต้องค่ะ เพราะว่า เราใช้โทนเป็นดนตรีหลักใช่ไหมคะแล้วก็ใช้โทนแล้วก็เลยเรียกว่าลำโทนเพราะฉะนั้นเครื่องดนตรีก็ต้องเป็น โทน ใช่ไหมต่อไปค่ะข้อ10รำวงมาตรฐานมีทั้งหมดกี่เพลง กอไก่5เพลงขอไข่8เพลงคอควาย9เพลงงองู10เพลง กี่เพลงคะเมื่อกี้ครูบอกไปกี่เพลงเอ่ย รำวงมาตรฐานถ้ารำวงเฉยๆมี4เพลง4ท่าถ้ารำวง มาตรฐานจะมี10เพลง14ท่า ต้องไปดูว่าไอ้14ท่านะมันประกอบด้วยเพลงอะไรบ้างนะคะเพราะฉะนั้นข้อ10ตอบ10เพลง ต่อไปค่ะเพลงงามแสงเดือนใช้ท่ารำอะไร อ๋อเพลงงามแสงเดือนใช้ท่ารำอะไรกอไก่สอดสร้อยมาลาขอไข่สอดสร้อยมาลาแปลงคอควายชักแป้งผัดหน้างองูรำสาย เมื่อกี้ครูบอกไปแล้วยัง บอกไปแล้วยังคะเพลงงามแสงเดือนใช้ท่ารำอะไร สอดสร้อยมาลาค่ะใครตอบถูกบ้าง ต่อไปข้อ12ค่ะ ในปัจจุบันรำวงมาตรฐานนิยมแต่งกายแบบใด กอไก่ไทยสากลขอไข่ไทยนิยมคอควายไทยเรือนต้นหรืององูแบบพื้นบ้าน แต่งกายแบบไหนคะเรามาดูกันก่อนว่า ในปัจจุบันเนี่ยรำวงมาตรฐานเนี่ยเขามีการแต่งกาย4ชนิด แต่งกาย4ชนิดดูนะ ชนิดที่1นะคะ แบบชาวบ้านแบบชาวบ้านที่เมื่อกี้ครูเปิดให้ดูเป็นลำโทนใช่ไหม แบบชาวบ้านแบบที่1รำวงมาตรฐานแบบชาวบ้านผู้หญิงแต่งกายสบายเฉียงมาทางซ้ายนะคะเปิดไหล่ขวาแล้วก็ใส่โจงกระเบนนะคะไม่ใส่รองเท้าไม่ใส่ถุงเท้านะคะผู้ชายใส่เสื้อคอกลมเป็นเสื้อ คอกลมนะคะมีโจงกระเบนแล้วก็ผ้าขาวม้าคาดพุงใช่ไหมคะแต่ก็ไม่ใส่รองเท้าอันนี้คือการแต่งกายแบบชาวบ้านนะคะถ้าเป็นการแต่งกายแบบ รัชกาลที่5อันนี้ก็เป็นการแต่งกายของรำวงมาตรฐานแบบที่2ก็คือแบบของรัชกาลที่5นะคะผู้หญิงใส่เสื้อลูกไม้มีผ้าคาด ใส่โจงกระเบนยังใส่โจงกระเบนอยู่นะคะแล้วก็ใส่รองเท้าละเริ่มจะใส่รองเท้าใส่ถุงน่องสีขาวแล้วก็ใส่รองเท้าบนหัวก็เก็บผมแล้วก็ใส่เครื่องประดับนะคะอันนี้เป็นผู้หญิงส่วนผู้ชายก็ใส่เสื้อ รากกระแตงนะคะก็ยังใส่โจงกระเบนอยู่ใส่รองเท้าแล้วก็ถุงเท้านะคะอันนี้คือแบบรัชกาลที่5นะคะถ้าเป็นแบบ สากลนิยม นักศึกษาจะเห็นไหมคะแบบสากลนิยมผู้ชายใส่สูท ใส่สูทเรียบร้อยใส่รองเท้านะคะผู้หญิงใส่เสื้อแขนกระบอก ผ้าถุงป้ายเขาเรียกว่าผ้าถุงป้ายนะคะผ้าถุงป้ายแล้วก็มีเครื่องประดับรวบผมให้เรียบร้อยใส่รองเท้า ให้เรียบร้อยอันนี้คือชุดสากลนิยมนะคะอีกชุดหนึ่งจะเป็นชุดราตรีสโมสร นี่ชุดราตรีสโมสรเห็นไหมคะผู้หญิงใส่ สบายใส่สบายมีใส่ผ้าถุงเป็นจีบหน้านะคะจีบหน้าผู้หญิงใส่ผ้าถุงจีบหน้าใส่รองเท้านะคะผมเกล้าให้เรียบร้อยแล้วก็มีเครื่องประดับสวยงามนะคะเกล้าผมขึ้นไปแล้วก็มีเครื่องประดับสวยงามอยู่ที่บนหัวนะคะส่วนผู้ชายก็ใส่เสื้อมีผ้า คาดเอวนะคะใส่กางเกงขายาวแล้วก็ใส่รองเท้า นะคะอันนี้เป็นชุดราตรีสโมสรนะคะทีนี้สมัยปัจจุบันเนี่ยถ้าให้แต่งกายให้ง่ายๆแล้วก็สวยงามนะคะแล้วก็คือมันง่ายแล้วก็เป็นที่นิยมนะคะส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะใช้เป็น ไทยสากลค่ะ ข้อนี้ไทยสากลก็คือเป็นชุดที่ ใส่แล้วก็ออกได้ทุกงานทุกเทศกาลนะคะ ต่อไปข้อ 13ตอนแรกครูบอกว่าสัปดาห์นี้มี12ข้อใช่ไหมคะ มี15ข้อ เลยอีกนิดนึงนะคะข้อ13นะคะสิ่งใด สิ่งสำคัญในการสร้างและพัฒนาศิลป์ นาฏศิลป์ไทยคือข้อใด สิ่งสำคัญในการสร้างและพัฒนานาฏศิลป์ไทยคือข้อใดกอไก่การประสานกันในทุกฝ่ายนะคะเพื่อสร้างเอกลักษณ์ของงานชิ้นนั้นให้ปรากฏ หมายความว่ายังไงนะคะขอไข่การเอานาฏศิลป์ไทยไปประยุกต์เข้ากับนาฏศิลป์ประเภทอื่นนะคะคอควายการพัฒนาเรื่องฉากเวทีและเทคนิคสมัยใหม่ งองูการเปิดใจรับวิทยาการใหม่ๆเข้ามาผสมผสานกับนาฏศิลป์ไทยแบบเก่า คืออะไร การที่จะ สร้างแล้วก็พัฒนานาฏศิลป์ไทยเนี่ยต้องทำยังไงนะคะถ้าสมมุติว่าเราไปนำวิทยาการใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ปรับประยุกต์ไปเรื่อยๆมันก็จะไม่เรียกว่าการอนุรักษ์ ใช่ไหมคะหรือถ้าเราเอาไปประยุกต์กับศิลปะอีกชนิดหนึ่งมันก็จะ ไปเป็นอีกชนิดหนึ่งไปนะคะมันก็จะไม่ใช่นาฏศิลป์ไทยเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราจะต้องการพัฒนาแล้วก็ สร้างและพัฒนานาฏศิลป์ไทยของเราเนี่ยเพื่อให้มันเจริญงอกงามเป็นศิลปะวัฒนธรรมของประเทศเราเนี่ยมันจะต้องมีการประสานความร่วมมือหลายๆฝ่ายนะคะที่เกี่ยวข้องเพื่อที่จะ ทำให้มันคงอยู่ตลอดไปนะคะอันนี้ครูอธิบายเนี่ยหมายความว่าข้อไหนที่ตอบถูกนะคะ ข้อ13นี้ก็คือถ้า เราจะสร้างและพัฒนานาฏศิลป์ไทยเนี่ยเราจะต้องทำยังไงก็คือกอไก่นะคะการประสานกันในทุกฝ่ายเพื่อสร้างเอกลักษณ์ของงานชิ้นนั้นให้ปรากฏก็เหมือนกับว่าเรา ร่วมมือกันนะคะอนุรักษ์รำวงมาตรฐานไว้ก็คือเป็นแบบไหนก็อนุรักษ์ไว้ให้เป็นแบบนั้นอาจจะทำให้มันทันสมัยขึ้นก็ได้แต่ว่ามันก็ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของไทยเราอยู่นะคะ ต่อไปข้อ14ค่ะ ข้อ14ในฐานะที่เราเป็นเยาวชนไทยเรามีหน้าที่ในการอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยอย่างไรนะคะกอไก่ไม่ทำลายวัฒนธรรมนาฏศิลป์ไทยขอไข่ชื่นชมในศิลปะของนาฏศิลป์ไทยคอควายเผยแผ่นาฏศิลป์ไทยงองูถูกทุกข้ออันนี้ครูคิดว่านักศึกษาต้องตอบได้ นะคะต้องตอบถูกทุกคนแหละ ในฐานะที่เราเป็นเยาวชนไทยนะคะเรามีหน้าที่ในการอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยก็คือก็ไม่ทำลาย วัฒนธรรมนาฏศิลป์ไทยเขามีวัฒนธรรมแบบไหนวัฒนธรรมการร้องวัฒนธรรมการเต้นหรือรำวัฒนธรรมในการแต่งกายใช่ไหมคะเสร็จปุ๊บชื่นชมในศิลปะของนาฏศิลป์ไทยอะไรที่เขาเรียกว่าชื่นชม ได้ดูได้ชมแล้วมีความสุขกับการแสดงนาฏศิลป์ไทย อย่างเช่นนักศึกษา เห็นโขนใช่ไหมโขนประจำโขนนี่คือเป็นศิลปะประจำชาติของไทยเลยนะคะ ถ้าฝรั่งเขาจะรู้จักประเทศไทยเขาก็ต้องรู้จักโขนถูกไหม หรือเสร็จปุ๊บ เผยแผ่นาฏศิลป์ไทยหมายความว่าไงก็คือ เผยแพร่นะคะก็คือการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของนาฏศิลป์ไทยการรำการร้องการเต้นเนี่ยให้กับ คนที่เขาไม่รู้จัก ให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะคะแล้วก็เพื่อที่จะให้คนที่เขาไม่รู้จักได้เห็นคุณค่าของนาฏศิลป์ไทยของเราให้เห็นคุณค่าของศิลปะวัฒนธรรมของประเทศเรานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น ถูกทุกข้อใช่ไหมคะกขคงเนี่ยถูกทุกข้อเลยนะคะ ทีนี้สัปดาห์นี้ขออนุญาตแค่14ข้อก่อนนะคะสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องอะไรนะคะเราก็จะมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะสัปดาห์หน้าก็อาจจะเป็นการเตรียมพร้อมเพื่อที่จะสอบปลายภาคนะคะครูก็จะคัดเลือกข้อที่คิดว่าจะออกสอบในรายวิชาศิลปศึกษานะคะ ไม่ เอาคัดข้อที่แบบ น่าจะแบบเอาให้มันเจ๋งๆเนาะเดี๋ยวครูจะไปคัดข้อสอบมาให้แล้วก็ฝากให้นักศึกษาติดตามนะคะว่าสัปดาห์หน้าเราจะมีการติวเข้มในสาระอะไรนะคะก็สัปดาห์นี้ก็จบขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ